ฮาลาเวโอชิโอเคยา สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเดินเล่น ที่ หน้าบ้านนะครับผม จะมี ดอยสูงๆนะครับ ตรงนู้นถ้าใครเคยได้ชมคลิปผมก็เคยทำลงไปแล้วนะครับผม แล้วก็ วันนี้เรามาเสนอภาษากะเหรี่ยงวันละคำนะครับผม ภาษากะเหรี่ยงวันละคำวันนี้เสนอคำว่า สะตะยือ สะตะยือพาโด สะตะยือคึคึมู สะตะยือแปลว่าคิดถึงนะครับผม สะตะยือคึคึมูก็คิดถึงคึคึมูคิดถึงคึมูสาวกะเหรี่ยงนะครับช่วงนี้สาวคึคึมูก็ขึ้นเวรนะครับไม่ค่อยได้มีเวลามา ออกคลิปกับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับผมก็ วันนี้ มาทุกคนพาทุกคนมาชมวิวด้านนี้นะครับ สะตะยือ สะตะยือผาโด สะตะยือแปลว่าคิดถึงนะครับผมภาษากะเหรี่ยงวันละคำวันนี้เสนอคำว่า สะตะยือ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืม ไปท่องภาษากะเหรี่ยงไปฝึกภาษากะเหรี่ยงวันละคำนะครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมชื่อจอแลด้วยครับ